วันนี้โยมเยอะนะ ก่อนอื่นหลวงพ่อ บอกพวกเราหน่อย เดือนหน้าหลวงพ่อไม่ได้ของงดนะ ทางนี้ของงดนะ เดี๋ยวจะบอกหลวงพ่อขี้เกียจ นะหาหลวงพ่อไปเที่ยวสงกรานต์อะไรเงี้ยเลยนะ หลวงพ่อก็ดีใจด้วยนะพวกเราสนใจการศึกษาปฏิบัติธรรม ธรรมะเป็นมรดกที่สำคัญของมนุษยชาติทีเดียวไม่ใช่ของคนไทยนะ เป็นของมนุษยชาติ นี่พูดแบบสมัยใหม่นะถ้าสมัย ภาษา ตามพระไตรปิฎก มันเป็นคุณประโยชน์กับเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายถ้าสมัยโบราณจะว่างั้นนะ สมัยนี้ไม่รู้จักเทวดา นึกว่าเทวดาไม่มี ก็เลยบอกเป็นของมนุษยชาติลดระดับลงไปเยอะเลย เทวดาภาวนาเยอะนะเทวดาภาวนาเยอะแยะเลย สนใจศึกษาปฏิบัติธรรมกันมา ไม่ขาดช่วง ของมนุษย์นี่ ภาวนากันไม่นานนะก็จะหายไป ศาสนาจะหายไปอย่างรวดเร็วพวกเทวดาก็อายุยืน สืบทอดกันได้นาน นานๆพระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นองค์หนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาแล้วเนี่ยคำสอนเกี่ยวกับการเจริญสติถึงจะเกิดขึ้นนะ เพราะงั้นเวลาหลวงพ่อพูดไม่ว่าจะพูดที่ไหนพูดวันไหน จะหนีไม่พ้นเรื่องการฝึกเรื่องการเจริญสติ ถ้าขาดการเจริญสติแล้วศาสนาพุทธก็ไม่ได้มี นัยยะสำคัญอะไรแตกต่างจากศาสนาอื่นๆนะ สิ่งที่ทำให้ศาสนาพุทธไม่เหมือนคนอื่นก็คือเรื่องการเจริญสตินี่แหละ งั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องการเจริญสติ เราถึงจะเป็นชาวพุทธที่แท้จริงได้นะ ถ้าลำพังเราทำทานถือศีลอะไรอย่างนี้หรือทำสมาธินะ ศาสนาอื่นเขาก็มีนะอย่างมุสลิมเนี่ย นะถึงปีเขาต้องจ่ายเงินนะเรียกสกาด จ่ายสกาดนะ ให้เอาไปช่วยสังคม เฉลี่ย หรือการทำสมาธิเขาก็ทำนะ อย่างการทำละหมาดวันละ5 ครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทำสมาธินั่นเองให้ใจจดจ่ออยู่กับพระเจ้านะ ดังนั้นการทำทานการรักษาศีลการทำสมาธิอะไรมันเป็นของสาธารณะ แต่การเจริญสติเนี่ย หายาก นานๆถึงจะเกิดครั้งหนึ่ง ถ้าใครความจำดีๆระลึกชาติได้เยอะๆชาติไหนที่ไม่เจอศาสนาพุทธเนี่ยจะรู้สึกวังเวงมันจะเวิ้งว้างวังเวงใจนะแต่ไม่ชั่วนะไม่ใช่ว่าต้องชั่วหรอกเป็นคนดีได้ แต่มันมีชีวิตอยู่แบบไร้ทิศทางไม่รู้ว่าอยู่ไปเพื่ออะไรอยู่ตามๆกันไปอย่างนั้นเอง เหมือนพวกเราตอนเด็กๆรู้สึกไหมอย่างเรา เกิดมาแล้วก็เรียนหนังสืออะไรเงี้ยเราก็เรียนตามๆกันไปนะโตขึ้นมาเราก็ทำงานทำมาหากินตามๆกันไป หาครอบครัวเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงภรรยานะเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนอะไรก็ทำตามกันไปนะเสร็จแล้วก็ตายตามๆกันไปอีกนะสุดท้าย มันตามๆกันมาอย่างนี้ตลอดเวลา รุ่นแล้วรุ่นเล่าก็อยู่อย่างนี้นะ ชีวิตมันไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายนะ แต่เมื่อเรารู้จักการเจริญสติแล้วเนี่ยนะ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลง คนที่ฟังธรรมจนกระทั่งสติจริงๆเกิดเนี่ยในเวลาเดือนสองเดือนนะจะรู้สึกเลยว่าตัวเองเปลี่ยนแปลง ตัวเองเปลี่ยนแปลง คนที่ศึกษาธรรมะนะกับหลวงพ่อเนี่ยมีเยอะเลยเดี๋ยวนี้นะมีนับจำนวนไม่ถูกว่า คนที่ตื่นขึ้นมามีจำนวนเท่าไหร่ตอนนี้นับไม่ถูกแล้วนะ แต่ก่อนนับได้นะมีเท่านั้น10เท่านี้10อะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวนี้นับไม่ถูก พอสติตัวจริงเกิดเนี่ยจิตใจมันเปลี่ยน เคยฟุ้งซ่าน จิตใจมันก็สงบขึ้นมา เคยหลงนานๆนะก็หลงสั้นลง เคยทุกข์มากๆก็ทุกข์น้อยลง นี่ชีวิตมันเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัดใจจะโปร่งโล่งเบามีความสุขมากขึ้นมากขึ้น นี่เป็นผลของการศึกษาการปฏิบัติธรรม ยิ่งศึกษายิ่งปฏิบัติถูกต้องมากเข้ามากเข้าเนี่ยต่อไปนะจิตใจยิ่งเป็นอิสระนะ ถึงจุดสุดท้ายอิสระจริงๆจิตใจเป็นอิสระนะเราไม่ไปหยิบฉวยจิตขึ้นมาให้เป็นภาระกดถ่วงตัวเอง มันเป็นความสุขซึ่งชาวโลกนึกไม่ถึง เนี่ยเราจะเคารพเราจะรักพระพุทธเจ้าสุดหัวใจเลยถ้าเราปฏิบัติธรรมจนเราเห็นผลแล้วเนี่ย แบบมอบกายถวายชีวิตได้ไม่ได้ถวายแต่ปากนะ ของเรารู้นี่พระพุทธเจ้าไม่เอาชีวิตเราแน่ใช่ไหมเราก็สวดขอมอบกายถวายชีวิตนะพูดแต่ปากนะแล้วเรารู้ว่าท่านไม่เอาชีวิตเราหรอกนะ แต่ถ้าเราภาวนาจนเราเข้าใจธรรมะที่ท่านสอนนะเราจะรักจริงๆเลยรักสุดหัวใจเลย ในชีวิตของเรานะแต่ละคนแต่ละคนเรามีพ่อมีแม่ มีพ่อคนหนึ่งมีแม่คนหนึ่ง ในสังสารวัฏที่เราเกิดเกิดตายตายรวมแล้วพ่อแม่ของเราเยอะมากเลย แต่ถ้าเราเข้าใจธรรมะที่พระพุทธเจ้าสอนเราจะเป็นลูกพระพุทธเจ้าเราจะมีพ่ออีกคนหนึ่ง พ่อแม่ทั่วๆไปเนี่ยทำให้เราเกิดอยู่ในสังสารวัฏนะ แต่พ่อแม่อีกท่านหนึ่งนั้นคือพระพุทธเจ้าเนี่ยทำให้เราพ้นจากสังสารวัฏ นะเราจะเกิดไปอีกแบบหนึ่งนะเกิดในอริยชาติอริยตระกูล มันจะมีความสุขผิดกันมากเลย ชีวิตทางโลกก็ลุ่มๆดอนๆอย่างนี้นะ งั้นเราสนใจ นะศึกษาธรรมะนี่ดี วันหนึ่งเราจะได้เป็นลูกพระพุทธเจ้าที่แท้จริง เป็นลูกพ่อลูกแม่ก็ดีแล้วล่ะนะแต่ได้เป็นลูกพระพุทธเจ้าอีกองค์หนึ่งนะ พ่อแม่เราเราก็ดูแลไปนะ ส่วนถ้าเป็นลูกพระพุทธเจ้าเราไม่ต้องดูแลท่านนะเราดูแลใจของเราเองให้ดี เดี๋ยวท่านให้ฟรีเห็นไหม นี่พวกเราจะศึกษาธรรมะเนี่ยนะ ต้องเรียนรู้เรื่องสติปัฏฐานนะนี่หลวงพ่อจะเล่าเรื่องสติปัฏฐานอย่างสั้นๆให้ฟังนะหลวงพ่อไม่พูดอะไรยาวนะธรรมะที่พูดแต่ละวันเนี่ยเอาไปปฏิบัติได้หลายปี นะ นี่เรื่องสติปัฏฐานเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนสติธรรมดา นะอันแรกเลยเราต้องรู้จักก่อนนะสติปัฏฐานเนี่ยเป็นการที่เรามีสติรู้กายรู้ใจตัวเองนะไม่ใช่สติรู้เรื่องอื่นนะ แต่เป็นสติรู้กายรู้ใจตัวเอง ถ้าเรารู้กายรู้ใจตัวเองมากๆจนเห็นความจริงว่ากายกับใจไม่ใช่ตัวเราแล้วปล่อยวางความยึดถือกายยึดถือใจได้เนี่ยเราจะพ้นทุกข์อย่างแท้จริงเพราะตัวที่เป็นตัวทุกข์นั่นก็คือกายกับใจนี่เองนะเพราะมันมีกายมันก็ทุกข์เพราะกายนะมีจิตใจก็ทุกข์เพราะจิตใจถ้าเราสามารถปล่อยวางกายปล่อยวางใจได้เราก็คือเราจะพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเลย เพราะความทุกข์มันอยู่ที่กายกับใจไม่ได้อยู่ที่อื่นไม่ได้อยู่ที่บ้านนะความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่โต๊ะที่เก้าอี้ไม่ได้อยู่ที่อื่นนะอยู่ในกายในใจนี่เองนะงั้นสติปัฏฐานเนี่ยแรกเลยเราต้องรู้กายรู้ใจตัวเอง การรู้กายรู้ใจตัวเองเนี่ยต้องรู้อย่างที่เรียกว่าเป็นวิหารธรรมนะ ถ้าจะพูดแบบ ให้ดูขรึมๆหน่อยนะก่อนจะเทศน์พระท่านจะต้องยกบาลีใช่ไหมแต่หลวงพ่อไม่ค่อยได้ยกนะวันนี้ยกซะหน่อยก็ได้นะอุตส่าห์ไปท่องมานะ ท่านบอกกายเยกายานุปัสสีวิหารติ มีกายในกายเนี่ยเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่นะอาตาปีอาตาปีคือมีตบะมีความเพียรแผดเผากิเลส สัมปชาโนคือมีความรู้สึกตัวมีสัมปชัญญะสติมามีสตินะ วินยะโลเกอภิชาโทมนัสสะ ถอดถอนเอาความยินดียินร้ายในโลกออกไปได้ เนี่ยถ้าเราทำสติปัฏฐานแล้วในที่สุดเราจะถอดถอนความยินดียินร้ายในโลกได้ นี่ keyword มันจะมีอยู่ไม่กี่คำนี่เองนะ อันแรกเลยก็คือเราต้องรู้กายรู้ใจอย่างเป็นวิหารธรรม วิหารธรรมแปลว่าบ้านบ้านไม่ใช่คุก แต่นักปฏิบัติเกือบร้อยละร้อยนะ เอาอารมณ์กรรมฐานมาเป็นคุกขังใจ นะ เช่นเราจะอยู่กับลมหายใจนะเราจะบังคับตัวเอง ให้รู้แต่ลมหายใจห้ามรู้อย่างอื่น นะถ้ารู้อย่างอื่นถือว่าไม่ดีนะ มันไม่ดีจริงนะในแง่ของสมถกรรมฐาน แต่ในแง่ของวิปัสสนากรรมฐานนะเราไม่ได้เอาจิตไปติดคุกนะทันทีที่พวกเราคิดถึงการปฏิบัติแล้วเราบังคับตัวเองพอบังคับเมื่อไหร่เนี่ย จิตใจจะหนักๆแน่นๆแข็งๆขึ้นมาเลยทื่อๆนะแข็งขึ้นมา หาความสุขหาความสงบที่แท้จริงไม่ได้มีแต่ความอึดอัดนะ แล้วจงใจปฏิบัติเมื่อไหร่อึดอัดเมื่อนั้นเลยจงใจไปรู้ลมหายใจก็อึดอัด จงใจไปรู้ท้องพองยุบก็อึดอัด นะยกเท้าย่างเท้าแล้วจงใจไปรู้อยู่ที่เท้าก็อึดอัดอีก ทำอะไรอะไรมันก็อึดอัดไปหมดเลยนะเพราะอะไรเพราะจิตมันไปติดคุกนะ คนติดคุกมันมีความอึดอัดนะแต่หลวงพ่อไม่เคยติดนะนี่เดาๆเอานะ ไม่เหมือนอยู่บ้าน อยู่บ้านสบาย มีธุระออกจากบ้านเมื่อไหร่ก็ได้ นะงั้นเราต้องรู้กายรู้ใจเหมือนมันเป็นบ้านหมายถึงว่ามันเป็นที่อาศัยระลึกของสติเท่านั้นเวลาไม่รู้จะรู้อะไรนะก็กลับมาอยู่บ้านนะคนไหนใช้ลมหายใจเป็นบ้านพอจิตใจไม่ต้องไปรู้กายเวทนาจิตธรรมอันอื่นแล้วก็กลับมารู้ลมหายใจรู้เล่นๆ รู้เล่นๆไม่ใช่บังคับจิตให้อยู่กับลมหายใจนะถ้าบังคับจิตให้กับอยู่กับลมหายใจเป็นสมถะ นะ ถ้าจะอยู่อย่างอยู่เป็นบ้านเราก็หายใจไปหายใจออกก่อนนะหายใจออกหายใจเข้าหายใจออกไป ใจเราอยู่ที่ลมหายใจเราก็รู้ หายใจไปหายใจไปใจเราหนีไปที่อื่นเราก็รู้เห็นไหมหายใจไปเราเห็นร่างกายนี่หายใจอยู่นะ เกิดสติเกิดปัญญาขึ้นมาเห็นร่างกายหายใจร่างกายที่หายใจอยู่ไม่ใช่ตัวเราหรอก จิตใจก็เหมือนกันจิตใจที่ไปรู้ร่างกายที่หายใจเนี่ย แป๊บเดียวมันก็หนีไปคิดเรื่องอื่นนะหรือมันถลำลงไปเพ่งลมหายใจหรือมันสุขหรือมันทุกข์หรือมันดีหรือมันร้ายขึ้นมานะ การที่เราเห็นอย่างนี้มากเข้ามากเข้าจะก็เกิดปัญญาเห็นในจิตใจก็ไม่ใช่ตัวเราอีกนะ เราบังคับมันไม่ได้เดี๋ยวก็วิ่งไปเดี๋ยวก็วิ่งมาเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย เนี่ยถ้าเรารู้อย่างนี้รู้อย่างเป็นวิหารธรรมนะมันจะรู้ทั้งกายรู้ทั้งใจไม่ใช่รู้อันเดียว ถ้าบังคับจิตให้แน่วอยู่ในอารมณ์อันเดียวเป็นเรื่องของสมถกรรมฐาน งั้นอย่างหลายคนดูท้องพองยุบนะดูท้องพองยุบแล้วเพ่งให้จิตแนบอยู่ที่ท้องเลยห้ามหนีไปที่อื่นนะเอาท้องมาเป็นคุกขังจิตนะจนจิตมันไม่ไปไหนมันเสื่องเสื่องอยู่ที่ท้องเนี่ยนะได้ความสงบนะ เกิดปีติขนลุกขนพองเกิดตัวลอยตัวเบาตัวโคลงตัวใหญ่นะ ตัวหนักบางคนตัวหนักก็มีนะ บางคนก็ขนลุกสู้ซ่าสู้ซ่านี่เป็นเรื่องของสมถกรรมฐาน แต่ถ้าเรารู้ท้องพองยุบอย่างให้มันเป็นวิปัสสนาหัดเจริญสติปัฏฐานจริงๆเราจะเห็นร่างกายมันพองร่างกายมันยุบนะรูปมันพองรูปมันยุบใจอยู่ต่างหากใจเป็นแค่คนดูนะเหมือนเราดูตัวเองเหมือนเราดูตัวเองเห็นร่างกายมันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะ เหมือนกันหมดนะจะใช้อารมณ์กรรมฐานอะไรอย่างใช้อิริยาบถสี่เนี่ยเราก็เห็นร่างกายมันยืนร่างกายมันเดินร่างกายมันนอนนะถ้าทำสัมปชัญญะบัพพะร่างกายมันคู้ร่างกายมันเหยียดมันเหลียวซ้ายแลขวา เราก็รู้สึกเอา รู้สึกแล้วเราก็เห็นเลยตัวที่เคลื่อนไหวเหลียวซ้ายแลขวานะไม่ใช่ตัวเราหรอกรูปมันเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูตัวใจเองก็เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงนะงั้นเราจะเห็นทั้งรูปเห็นทั้งนามนะถ้าเห็นถูกต้องไม่ใช่เห็นอันใดอันหนึ่งไม่ใช่บังคับเอาอันใดอันหนึ่ง นะ นี่เรียกว่าอยู่อย่างเป็นวิหารธรรมนะ บางทีสติก็ไปรู้กายบางทีสติก็ไปรู้ใจนะเราเลือกไม่ได้ ไม่ได้จงใจไว้จะสบายรู้กายก็สบายใจนะรู้จิตใจก็สบายใจอีกรู้ไปเรื่อยๆสบาย เหมือนเราอยู่บ้านออกจากบ้านไปเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้มีธุระจะไปเมื่อไหร่ก็ได้นะเหนื่อยแล้วกลับมาอยู่บ้าน นะ นี่เรียกว่าเป็นวิหารธรรมนะ อาตาปีคือแผดเผากิเลสการภาวนานะเราทำไปเพื่อทำให้กิเลสมันอยู่ไม่ได้ในใจเรา นะไม่ใช่ทำภาวนาเพื่อตอบสนองกิเลส นะหลายคนภาวนาเพื่อตอบสนองกิเลส เวลาที่เราคิดถึงการภาวนาเมื่อไหร่นะเราจะอยากได้ดีอยากสุขอยากสงบเห็นไหมเราจะทำด้วยความอยาก อยากได้ดีอยากสุขอยากสงบนะอยากจะพ้นจากความชั่วอยากจะไม่มีความทุกข์นะอยากให้ใจมันสงบอะไรเนี่ยเราต้องการเราปฏิบัติด้วยความต้องการด้วยความอยากนะเพราะฉะนั้นสติปัฏฐานจะทำด้วยความอยากไม่ได้กิเลสไม่เร่าร้อนนะแต่เราจะเร่าร้อนเพราะกิเลสนะเช่นใจเราไม่สงบเราอยากให้สงบเนี่ยบังคับมันบังคับมันนะใจจะไม่มีความสุขเลยใจจะเร่าร้อนนะ งั้นทำสติปัฏฐานเนี่ยอย่าไปทำตามที่กิเลสสั่งให้เรารู้กายให้เรารู้ใจไปนะเท่าที่มันเป็นได้ นะใหม่ๆก็นานๆรู้ทีหนึ่งหัดรู้บ่อยๆต่อไปรู้ได้เองนะรู้ได้อัตโนมัติรู้ได้ถี่ๆกิเลสจะแทรกเข้ามาในใจเราไม่ได้กิเลสเร่าร้อนนะกิเลสทนอยู่ไม่ได้ไม่ใช่ใจเราเร่าร้อนนะใจเราเย็นๆเรียนรู้มันไปด้วยความใจเย็นนะ เนี่ยกิเลสจะมาบังคับให้เราภาวนาไม่ได้ นะไม่ใช่อยู่ๆเราก็อยากปฏิบัติอยากพ้นทุกข์อยากปฏิบัติอยากได้มรรคผลนิพพานเห็นไหมมีคำว่าอยากเต็มไปหมดเลย อยากเสร็จแล้วก็ลงมืออ้าวไปเดินจงกรมนะเดินเดินไปนะโอ้เดินมา10 รอบแล้วเมื่อไหร่จะได้มรรคผลนิพพานนะเดินอีก10 รอบยังไม่ได้อีกแล้วนะเดิน2 วัน 3 วันยังไม่ได้อีกแล้วหงุดหงิดนะ ภาวนาแล้วก็แต่ว่าเมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะได้ เนี่ยจิตใจเร่าร้อนแล้วไม่ใช่กิเลสเร่าร้อน แต่ถ้าเราฝึกไปเรารู้กายสติระลึกรู้กายปั๊บนะกิเลสจะดับเองนะสติระลึกรู้จิตปั๊บเนี่ยกิเลสจะดับเอง ยกตัวอย่างอย่างเราใจลอยอยู่เราใจลอยเราเผลอเผลอคิดคิดไปเรื่อยๆ พอสติระลึกได้ว่าเผลอไปแล้วเนี่ย ความเผลอจะดับอัตโนมัติเลยความใจลอยดับอัตโนมัติโมหะคือความฟุ้งซ่านนั้นดับอัตโนมัติใจเราจะตื่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นขึ้นมานะ นี่เรียกว่าเราทำกิเลสให้เร่าร้อนนะตัวต่อไปที่ต้องเข้าใจนะคือสัมปชัญญะ สัมปชาโนหรือสัมปชัญญะคือความรู้สึกตัว ความรู้สึกตัวนี้มี4อย่างนะเราจะทำอะไรเราจะทำเพื่ออะไรเราจะทำอย่างไร นี่3แล้วนะเราจะทำอะไร นะจะทำเพื่ออะไรจะทำอย่างไร ระหว่างทำไม่หลงไม่เผลอนี่เราต้องรู้ชัดอย่างนี้4อย่างนี้เรียกว่าสัมปชัญญะ งั้นอย่างเราจะทำกรรมฐานเราต้องรู้นะเราจะทำกรรมฐานอะไรจะทำสมถะหรือจะทำวิปัสสนา ทำสมถะเพื่ออะไรเพื่อให้จิตสงบถ้าทำวิปัสสนาเพื่อให้เห็นความจริงนะสมถะเนี่ยทำให้เกิดความสุขความสงบความดี นะ แต่วิปัสสนาทำเพื่อให้เห็นความจริงนี่ต้องรู้นะต้องรู้เป้าหมายถ้าเป้าหมายต่างกันวิธีปฏิบัติก็ต่างกัน จะทำอย่างไรถ้าสมถะจิตใจมันฟุ้งซ่านมันไม่ดีก็น้อมมันอยู่ในอารมณ์มันเดียวนะน้อมมันเข้ามาหาอารมณ์ที่มันชอบใจนะคนไหนชอบพุทโธก็ไปอยู่กับพุทโธคนไหนชอบลมหายใจก็อยู่กับลมหายใจคนไหนชอบพิจารณาปฏิกูลอสุภะพิจารณาความตายก็พิจารณาไปนะคนไหนชอบดูท้องพองยุบก็ไปเพ่งท้องไว้นะใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะจิตใจอยู่ในอารมณ์มันเดียวจิตใจไม่วอกแวกไปจิตใจมีความสุข แต่ถ้าจะทำวิปัสสนาจะทำอย่างไรวิปัสสนาต้องการเห็นความจริงวิปัสสนาไม่ต้องการความสุขความสงบความดีนะแต่ว่าถ้าเราเห็นความจริงแล้วเนี่ยจิตจะสุขจิตจะสงบจิตจะดีอัตโนมัตินะ มันจะได้อัตโนมัติขึ้นมานะให้เรารู้ลงไปในกายรู้ลงไปในใจนะรู้ลงไป นะวิธีทำวิปัสสนารู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงนะรู้ลงปัจจุบันไปรู้อย่างที่เขาเป็น นะเพราะงั้นจะรู้อย่างที่เขาเป็นได้ก่อนจะรู้อย่าจงใจนะระหว่างรู้อย่าถลำลงไปรู้ดูอยู่ห่างๆดูแบบคนวงนอกไม่มีส่วนได้เสียรู้แล้วไม่แทรกแซงนะต้องอย่างนี้นะ นี่เรียกว่าเรามีสัมปชัญญะพอเรารู้อย่างสักว่ารู้สักว่าเห็นจริงๆเราจะเกิดสัมปชัญญะตัวสุดท้ายขึ้นมาใจเราจะตื่นขึ้นมา จะเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาไม่หลงไม่เผลอจะรู้สึกตัว ตัวนี้เรียกว่าอาสัมโมหะสัมปชัญญะ ใจเราจะตื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นขึ้นมานะ ถัดจากนั้นเราจะมาเจริญสตินะเจริญสติพอใจเราเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วนะสติมันจะระลึกรู้กายสติมันจะระลึกรู้ใจระลึกของมันเองนะไม่ต้องเจตนาระลึกนะ ถึงจุดนี้ไม่มีสายกายสายจิตแล้วสติบางทีก็รู้กายบางทีก็รู้จิตเอาแน่ไม่ได้เราสั่งไม่ได้นะถ้าระลึกรู้กายมันจะเกิดปัญญานะเห็นเลยว่าร่างกายที่ยืนที่เดินที่นั่งที่นอนนี่เป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวเราเนี่ยภาวนามาถึงจุดนี้มันจะเริ่มเห็นแล้วพอใจเราตั้งมั่นขึ้นมานะ เป็นผู้รู้ผู้ดูได้นะมีความรู้สึกตัวรู้ตื่นเบิกบานอยู่ รู้พอสติรู้กายปั๊บเนี่ยจะเห็นเลยกายไม่ใช่ตัวเราหรอกนะปัญญามันจะเกิดนะ หรือสติไประลึกรู้จิตมันจะเห็นเลยจิตนี้เป็นของไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงทั้งวันทั้งคืนนะใครดูออกบ้างไหมจิตใจทำงานทั้งวันทั้งคืน นะถ้าภาวนากับหลวงพ่อช่วงหนึ่งก็จะเห็นนะจิตใจนี้ไม่เคยหยุดพักเลยนะทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยทั้งหลับทั้งตื่นทำงานไม่เลิกนะ เราจะเห็นว่ามันไม่เที่ยง แล้วมันก็บังคับไม่ได้ นะ จิตใจจะปรุงดีหรือปรุงชั่วจิตใจจะปรุงสุขหรือปรุงทุกข์จิตใจจะปรุงกุศลอกุศลอะไรนี่เลือกไม่ได้ทั้งสิ้นเลย เนี่ยเรียกว่าเราเห็นความจริงของมันนะมีสติระลึกลงไปในรูปในนามด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นขึ้นมา จะเห็นเลยทั้งกายทั้งใจนี้ไม่มีตัวเรานะพวกเราลองทดสอบนะ เอาแขนของตัวเองมานะ เราลูบแขนตัวเองนะลองสัมผัสดู อย่าไปลูบคนอื่นนะลูบตัวเองนะ เดี๋ยวจะบอกหลวงพ่อให้ลูบมือลูบคนอื่น สัมผัสดูนะรู้สึกไหมมันเป็นท่อนๆรู้สึกไหมมันแข็งๆนะ มันบอกไหมว่ามันเป็นตัวเรา เนี่ยสัมผัสลงมานะรู้สึกไหมมันไม่ได้บอกเลยว่ามันคือตัวเรานะตัวเราคือความคิดเท่านั้นเอง จริงๆแล้วไอ้ท่อนนี้ไม่เคยบอกว่าเป็นตัวเรานะเนี่ยพอจิตใจเรามีสติจริงๆมันระลึกถ้ามันระลึกลงในร่างกายนะมันก็จะเห็นร่างกายไม่ใช่เรานะ ถ้าระลึกลงไปในจิตใจมันก็เห็นอีกจิตใจก็ไม่ใช่เรานะเราบังคับมันไม่ได้อย่างนั่งฟังหลวงพ่อพูดสังเกตไหมเดี๋ยวก็มองหน้าหลวงพ่อนะเดี๋ยวก็ตั้งใจฟังเดี๋ยวก็ตั้งใจคิดหรือบางทีแอบไปคิดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเนี่ยจิตมันทำงานอย่างนี้มันทำของมันเองดูออกไหมฟังไปคิดไปนะนี่ก็แสดงไตรลักษณ์ให้ดูนั่นเอง แม้ถ้าเราภาวนาถูกต้องมีสติถูกต้องนะเราจะเห็นกายเห็นใจเป็นไตรลักษณ์ นะถ้าเราเห็นกายเห็นใจเป็นไตรลักษณ์เนี่ยเรียกว่ามีปัญญานะถ้าเห็นกายเห็นใจเป็นของสวยของงามอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ปัญญานะ ถ้าเห็นกายเห็นใจว่าเป็นปฏิกูลเป็นอสุภะก็ยังไม่ใช่ปัญญาแท้ๆนะต้องเห็นว่าเป็นไตรลักษณ์นะ เพราะปฏิกูลอสุภะไม่มีสภาวะธรรมรองรับนะ อย่างเราบอกว่าเหม็นใช่ไหมอีกคนหนึ่งว่าหอม คนลาวบอกว่าปลาร้าหอมนะ ฝรั่งบอกเหม็นคนไทยว่าทุเรียนหอมใช่ไหม ฝรั่งมันบอกเนยหอมบางคนคนไทยบอกเหม็นนะ หอมกับเหม็นเนี่ยเลยไม่ใช่ของแท้นะ นั่นเราคอยดูลงไปนะจนกระทั่งเราจะเห็นเลยทั้งกายทั้งใจนี่ไม่เที่ยง นะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทั้งกายทั้งใจเนี่ยทนอยู่ในสภาวะอันใดอันหนึ่งไม่ได้ถูกความทุกข์บีบคั้นตลอดเวลานะ ทั้งกายทั้งใจเนี่ยเราบังคับมันไม่ได้จริงร่างกายเป็นวัตถุเป็นก้อนธาตุนะ จิตใจก็เป็นธาตุเหมือนกันเรื่องวิญญาณธาตุเกิดดับเดี๋ยวเกิดที่ตาเกิดที่หูเกิดที่ใจเลือกไม่ได้บังคับไม่ได้เนี่ยเรียนรู้ลงไปนี่เรียกว่าทำสติปัฏฐานนะทำสติปัฏฐานเนี่ยรู้ลงมาจนกระทั่งในที่สุดเราเห็นความจริงของกายของใจ พอเห็นความจริงแล้วจิตจะปล่อยวางนะ ถ้าจิตปล่อยวางเรียกว่าวิมุตตินะจิตหลุดพ้นจากความยึดถือกายยึดถือใจพอจิตหมดความยึดถือกายยึดถือใจเราจะพบสันติสุขที่แท้จริงนะ ทุกคนแสวงหาความสุขแต่ความสุขที่พวกเรารู้จักเนี่ยเป็นความสุขที่ลุ่มลุ่มดอนดอน ความสุขที่พวกเรารู้จักเป็นความสุขที่อิงอาศัยสิ่งต่างๆภายนอกนะ เช่นเราต้องอยู่กับคนนี้เราถึงจะมีความสุขนะเราต้องกินอาหารอย่างนี้ถึงจะมีความสุขเราต้องได้ยินเสียงคนนี้เราถึงจะมีความสุขเนี่ยมันอิงอาศัยข้างนอก หรือความสุขที่เกิดจากสมาธินะถ้าจิตสงบเราถึงจะมีความสุขเนี่ย แต่ถ้าความสุขจากใจที่หลุดพ้นเนี่ยนะจิตจะเป็นยังไงฉันก็มีความสุขอยู่ได้นะมันมีความสุขอยู่ได้ตลอดเวลาเลยนะ ร่างกายจะสุขร่างกายจะทุกข์นะความสุขนี้ก็ไม่หายไปไหนนะจิตใจจะ เป็นยังไงความสุขอันนี้ก็ไม่หายไปไหนนะ นี่เราฝึกนะถึงจุดหนึ่งเราจะได้รับสันติสุขที่แท้จริงสันติสุขนี้ก็คือนิพพานนั่นเองนิพพานนั่นคือตัวสันตินะคือตัวสันติคือความสงบ นะสงบจากกิเลสสงบจากขันธ์คือสงบจากกายจากใจสงบจากความทุกข์นะแต่ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเลยนะอย่าไปแปลนิพพานว่าศูนย์เปล่านะ นิพพานไม่ใช่แปลว่าไม่มีอะไรเลยนิพพานมันสงบมันสันติมันมีความสุขมันสงบจากกิเลสสงบจากขันธ์สงบจากทุกข์ แต่ว่านิพพานมีอยู่นะไม่ใช่นิพพานไม่มี ไม่ใช่ภาวนาแล้วก็เลยหายไปหมดเลยนะหายไปหมดเลยเป็นมิจฉาทิฏฐินะ แต่ภาวนาแล้วเนี่ยจิตใจเข้าถึงสันติสุขมีความสุขนะมีความสุขอยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนเลย ไม่ต้องรักษาอีกต่อไปแล้ว นี่สติปัฏฐานนี่เนี่ยทางสายเดียวทางสายเอกทางสายเดียวที่จะทำให้เราเข้าถึงสันติสุขที่แท้จริงได้ เราเข้าถึงสันติสุขที่แท้จริงได้เพราะเราหมดความยึดถือกายหมดความยึดถือใจ เราหมดความยึดถือกายหมดความยึดถือใจได้เพราะเรามีปัญญานะเห็นความจริงว่ากายกับใจไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะเรามีปัญญาเห็นกายกับใจไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาได้เพราะเรามีสติรู้กายมีสติรู้ใจตามความเป็นจริงนะ เราเห็นเลยกายมันก็เคลื่อนไหวไปไม่ใช่เราเคลื่อนไหวนะความโลภเกิดขึ้นก็ไม่ใช่เราโลภความโกรธเกิดขึ้นก็ไม่ใช่เราโกรธนะมันเป็นสภาวะธรรมล้วนๆเลยมีแต่สภาวะธรรมล้วนๆไม่มีเรานะนี่เห็นอย่างนี้นะมันจะเห็นอย่างนี้ได้ก็ต้องมีสติบ่อยๆนี่จบสติปัฏฐาน นะ ความจริงมีอีกหน่อยนึงนะ สติปัฏฐานมี2ขั้นตอนเอาไหมเอาไหม เอาเหรอ สติปัฏฐานมี2 step นะ2ขั้นตอนอันแรกขั้นแรกทำไปเพื่อให้เกิดสติ ขั้นที่2ทำไปเพื่อให้เกิดปัญญานะ เกิดทำให้เกิดสติสติเกิดจากจิตจำสภาวะได้ งั้นสติปัฏฐานเบื้องต้นไม่ได้ทำให้มีปัญญาอะไรนะให้เราคอยรู้กายคอยรู้ใจของเราที่เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะอย่างเช่นใจเราไหลไปคิดเราก็รู้ทันใจเราไหลไปเพ่งเราก็รู้ทันใจเราเป็นสุขเราก็รู้ใจเราเป็นทุกข์เราก็รู้ใจเราโลภใจเราโกรธใจเราหลงเราก็คอยรู้ไปในที่สุดมันจะจำสภาวะได้มันจะจำได้ว่าจิตใจที่หลงเป็นอย่างนี้จิตใจที่โลภเป็นอย่างนี้จิตใจที่โกรธเป็นอย่างนี้จิตใจที่สุขที่ทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ พอมันจำได้ต่อไปความโลภความโกรธความหลงหรือสภาวะใดๆที่จิตจำได้แล้วเกิดขึ้นสติจะเกิดเองเลย นะพอสติเกิดเองแล้วคราวนี้สติระลึกรู้กายบ้างระลึกรู้จิตบ้างเลือกไม่ได้ละนะก็จะรู้โดยที่ใจเป็นกลางนะก็จะเกิดปัญญาต้องมีใจเป็นกลางนะใจตั้งมั่นเป็นกลาง นะจะเกิดปัญญาเห็นความจริงว่ากายก็ไม่ใช่เราใจก็ไม่ใช่เรานะนี่มันมีสองขั้นตอนนะ ถัดจากนี้จะเป็นเรื่องรายละเอียดแล้วแต่ละคนทางใครทางมัน นะ บางคนจะต้องรู้กายก่อนบางคนรู้เวทนาก่อนบางคนรู้จิตบางคนรู้ธรรมก่อนเอาแน่ไม่ได้แล้วแต่จริตนิสัยของคนไม่เหมือนกัน ทางใครทางมันนะไม่ผิดหรอก เหมือนเราจะขึ้นภูเขาสักลูกหนึ่งเนี่ย นะถ้าเรายังไต่ภูเขาอยู่นะเราก็คิดว่าทางที่เราเดินเนี่ยดีที่สุดแล้ว แต่ถ้าเราขึ้นไปถึงยอดเขาเราจะเห็นเลยทางขึ้นเขานี่มีรอบทิศทางเลยนะขึ้นได้ทั้งสี่ทิศเลย สี่ทิศก็คือสติปัฏฐานสี่นั่นเองนะอันใดก็ได้ถ้ารู้กายถูกต้องก็รู้ใจนะ รู้ทั้งกายทั้งใจทั้งรูปทั้งนามถ้าจะรู้เวทนานะเดี๋ยวก็รู้กายรู้ใจเพราะเวทนาอยู่ในกายเวทนาอยู่ที่ใจเห็นไหม จะดูจิตนะ จิตมันขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยนะเป็นเรื่องทางใจนะแล้วจิตมันก็สั่งให้กายทำงานนะหรือตาหูจมูกลิ้นกายกระทบอารมณ์มันก็ทำให้จิตเกิดหวั่นไหวยินดียินร้ายขึ้นมามันเนื่องกันหมดนะทั้งกายทั้งใจนะภาวนาแล้วไม่ใช่ว่ารู้อันเดียวนะจะรู้ทั้งกายรู้ทั้งใจถ้ารู้ถูกต้องนะ ถ้าทำผิดเพ่งลูกเดียวก็มีแต่กายหรือใจอันเดียวนะหรือเพ่งไปเพ่งไปกายหายไปก็มีนี่พวกอรูปฌาน นะบางคนเพ่งไปกำหนดไปเรื่อยๆนะใจหายไปเหลือแต่ร่างกายนี่เรียกว่าพรหมลูกฟักนะอสัญญาสัตตา นะไม่ยากนะไม่ยากอะไร แต่หลวงพ่อต้องแก้ข่าวอีกทีนะเดือนหน้าไม่ใช่หลวงพ่อของงดนะ <laughs> ทางนี้บอกว่าญาติโยมจะต้องไปงานสงกรานต์กันนะในสงกรานต์อย่าลืมมีสตินะ ตามสถิติตอนสงกรานต์ตายเยอะนะ เราอย่านึกว่าคนนั้นจะไม่ใช่เรา คิดถึงความตายบ่อยๆชีวิตไม่ประมาท ตอนนี้ชีวิตนี้ของเรานะเป็นนาทีทองในสังสารวัฏนะ อย่าประมาทนะตามรู้ตามดูให้มากที่สุดที่จะทำได้ ถ้าเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อบอกนะเราจะรักพระพุทธเจ้าแบบยอมตายถวายชีวิตได้เลย นะเราจะรู้เลยในโลกนี้ไม่มีอะไรจริงจังหรอกนะ ความสุขจริงๆอยู่ตรงนี้อยู่ต่อหน้าต่อตานี่เองนะอยู่ตรงที่ใจนะมันพ้นจากกิเลสนะพ้นจากการยึดถือในกายในใจนี่เอง ทีมที่เขาอุตส่าห์ช่วยจัดงานนี้นะ ภาวนาเก่งนะ พวกเรา ลองมาศึกษากับเขาดูบ้างก็ได้นะเขาอยู่ในกรุงเทพกันนะอาจารย์สุรวัฒน์ ลูกศิษย์ทีมนี้นะ มีหลายสิบคน